แรงงานพม่าฝากถึงแรงงานเขมร พวกมึงไม่อยู่ พวกกูก็ทำได้
เป็นไง อะเขมร มึงคิดว่าพวกมึงไม่อยู่อะ ไม่มีใครทำเหรอ ก่อสร้าง พวกมึงไม่อยู่ พวกกูก็ทำได้ ดีแล้ว พวกมึงกลับบ้านพวกมึงไปเลย เดี๋ยวแรงงานพม่าจะได้เข้ามาทำแทนพวกมึงไง พวกมึงไม่ทำ พวกกูทำเองก็ได้ ไม่ต้องอยู่เลย ไปเลย เดี๋ยวพวกกูทำเองก่อสร้าง
พวกมึงไม่อยู่ พวกกูก็ทำได้ กลับไปเลยดี แรงงานพม่าจะได้เข้ามาทำแทน กราบสบายดี สบายดี FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม ฝากพี่ๆ นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับผม ล่าสุดนะครับผมพี่น้อง แรงงานพม่านะครับผมเนาะ ฝากถึงแรงงานเขมรนะครับ กลับไปเลยนะครับผม บ่ต้องกลับมานะครับ พวกมึงบ่อยู่ พวกกูก็ทำได้นะครับ บ่มีแรงงานเขมรนะครับ แรงงานพม่า แรงงานลาวก็ทำได้พี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปง้อเขมรนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับผมเนาะ เขมรนะครับนะ เขมรทำตัวใหญ่ ทำตัวเบ่งนะครับนะ ทำตัวใหญ่ ทำตัวเบ่งนะครับ แถมมาเหยียบหยามนะครับ ประเทศไทยนะครับผม ต่อให้วันข้างหน้านะครับผม แบบเปิดด่านนะครับ ก็บ่จำเป็นนะครับผมที่ต้องฮับแรงงานเขมรนะครับ คือเปิดรับแรงงานอื่นเข้ามาทดแทนเลยดีกว่าพี่น้องนะครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวบ่าวลำนะครับผม แต่ว่าที่จริงแล้วทำได้หรือบ่ได้นะครับ อันนี้บ่าวลำก็บ่รู้นะครับผม แต่ว่าความคิดนะครับ ความคิดเนาะ ว่าปิดรับนะครับ ปิดรับแรงงานเขมรนะครับผม แล้วนำแรงงานอื่นเข้ามาแทนนะครับนะ นำแรงงานอื่นเข้ามาแทน แบบนี้อาจสิดีกว่านะครับผม เพราะว่าหยัง เพราะว่าในวันที่ลำบากนะครับ ในวันที่ลำบาก คนไทยให้โอกาสนะครับ ให้นะครับ ที่ทำมาหากิน แล้ววันหนึ่งนะครับ ชาวเขมรกลับมาทรยศนะครับ กลับมาหักหลัง เนรคุณ ลืมบุญคุณประเทศไทยนะครับ ตอนที่อยู่ประเทศไทยอีกอย่างหนึ่ง ตอนกลับไปบ้านมีปัญหากันอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ออกมาโจมตีประเทศไทยนะครับ ออกมาใส่ร้ายประเทศไทยนะครับ เว้าให้คนไทยเสียหาย โอ้โห นี่ล่ะพี่น้อง ที่บ่าวลำถึงคิดว่าเป็นหยังถึงแบบปิดรับแรงงานเขมร แล้วฮับเอาแรงงานอื่นเข้ามาแทนพี่น้องนะครับ นะ เพราะว่าประเทศไทยนะครับผมเนาะ เป็นประเทศที่ว่าเจริญนะครับ เป็นประเทศที่ว่าเจริญในทุกๆด้านนะครับ แฮงงานนะครับผมเนาะ แฮงงานใดก็อยากเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะ อีกเรื่องที่สองก็คือในเรื่องของค่าแฮงพี่น้อง ค่าแฮงมันก็สูงกว่าทุกประเทศอ้อมข้างในอาเซียนตอนนี้นะครับ เนาะ นะครับ ก็บ่ต้องไปเทียบกับประเทศอื่นนะครับ เอาเฉพาะแบบประเทศไทยเนี่ย แบบสามสี่ประเทศ สี่ห้าประเทศอยู่อ้อมข้างๆนี่นะครับ นะ คือประเทศไทยเนี่ยอันดับ 1 เลยในเรื่องของที่ว่าค่าแฮงสูงนะครับ ประเทศไทยเนี่ยอันดับ 1 เลยตอนนี้นะ นี่แหละเป็นหยังที่แบบว่าเฮ็ดให้แฮงงานนะครับ แฮงงานหลายๆບ່ອນนะครับ อยากเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ เอาเข้ามาแทนแฮงงานเขมรเนาะ เอามาสร้างนะครับ เอามาพัฒนาประเทศไทย พี่น้อง มันอาจสิดีกว่านะครับ ดีกว่าเอาคนที่แบบเนรคุณนะครับ เอาคนที่แบบหักหลังประเทศไทยนะครับ เอามาสร้างสาประเทศไทย เอามาพัฒนาประเทศไทยนะครับผม มันอาจจะดีกว่าเด้ คือความคิดส่วนตัวนะครับผม แต่ที่จริงแล้วมันอาจสิเฮ็ดบ่ได้บ่ หรือว่าจั่งใดนะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวลำก็บ่ฮู้นะครับผม ในเรื่องของกฎหมายนะครับ ในเรื่องของกฎหมายประเทศไทยนะครับผมเนาะ ส่วนความคิดแค่คิดเฉยๆนะครับ แค่คิดเฉยๆเนาะ เพราะว่าหยังนะครับ ที่บ่าวลำถึงคิดแบบนี้นะครับ เพราะว่าหลายเรื่องนะครับ หลายเรื่อง หลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานะครับ มันเฮ็ดให้เห็นว่านะครับ ประเทศเขมรบ่มีความจริงใจอันใดเลยนะครับ พร้อมที่จะหักหลังตลอดเวลา พร้อมที่จะใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยตลอดเวลา คือจั่งที่ว่าคลิปหลายๆคลิปผ่านๆมานะครับ ที่บ่าวลำได้ทำลงไป ที่บ่าวลำได้เอาลงไปนะครับ คือเกี่ยวกับคลิปเขมรนะครับผมเนาะ ที่ว่าโจมตีประเทศไทยนะครับ เยาะเย้ยประเทศไทย หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะ นี่แหละที่ว่าแฮงงานนะครับ แฮงงานพม่านะครับ ที่ได้เว้านะครับ โอ้โห สะใจมากเลยพี่น้อง สะใจมากนะครับ กลับไปเลยนะครับ บ่มีพวกมึงนะครับ พวกกูก็ทำได้นะครับผม กลับไปเลยนะครับ เดี๋ยวแฮงงานพม่าทำเอง งานก่อสร้างนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องนะ คือเกี่ยวกับแฮงงานนะครับผมเนาะ เกี่ยวกับแฮงงานเนาะ บ่ว่าสิเป็นไทย บ่แม่น บ่ว่าสิเป็นลาวนะครับ บ่ว่าสิเป็นลาว บ่ว่าสิเป็นพม่า บ่ว่าสิเป็นเขมรนะครับ นะ ບໍ່ວ່າຊິເປັນສາມປະເທດເນີ້ຍ ເພາະວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ນະຄັບ ໃນປັດຈຸບັນກໍຄືປະເທດໄທນະຄັບ ເປີດຮັບພຽງແຕ່ສາມປະເທດນະຄັບ ຄືມີລາວນະຄັບ ແລ້ວກໍມີພະມ້າ ມີຂະເໝນນະຄັບ ແຕ່ວ່າໜ້ອຍສຸດນີ້ກໍຄືເປັນລາວນະຄັບຜົມເນາະ ກໍຄືເປັນຄົນລາວນະຄັບ ແຮງງານລາວນີ້ໜ້ອຍສຸດນະຄັບນະ. ແຕ່ວ່າອັນດັບໜຶ່ງນີ້ ບ່າວລຳກໍບໍ່ແນ່ໃຈນະຄັບ ອາດຊິເປັນ ຖ້າເປັນໃນຊ່ວງຕອນນີ້ອາດຊິເປັນພະມ້ານະຄັບ ຫຼາຍທີ່ສຸດນະຄັບ ຮອງມາກໍຄືລາວ ຕໍ່ມາກໍຄືຂະເໝນນະຄັບ ເພາະວ່າຂະເໝນນີ້ພາກັນຫຼັ່ງໄຫຼກັບບ້ານກັບປະເທດກັນໄປໝົດແລ້ວນະຄັບ. ຊຶ່ງເມື່ອກ່ອນເນີ້ຍຄືຂະເໝນເນີ້ຍຫຼາຍແຮງນະຄັບ ຫຼາຍແຮງນະຄັບ ແຕ່ຕອນນີ້ຫຼັ່ງໄຫຼກັນກັບໄປບ້ານໝົດລະ. ເພາະວ່າຫຍັງນະຄັບ ເພາະວ່າຟັງເຊື່ອຮຸນເຊນນະຄັບ. ແລ້ວນີ້ຄືໂອກາດດີນະຄັບ ຂອງແຮງງານຫຼາຍໆຄົນທີ່ວ່າຢາກເຂົ້າມາທຳການທຳງານໃນປະເທດໄທນະຄັບຜົມ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພະມ້າ ບໍ່ວ່າຊິເປັນລາວນະຄັບ ຕອນນີ້ນະ ງານຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ ຂໍພຽງແຕ່ວ່າມາແບບຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍນະຄັບ ນະຄັບຜົມ ພີ່ໆນ້ອງ ພີ່ໆນະຄັບຜົມ ພີ່ໆ FC ທາງຝັ່ງໄທນະຄັບ ຟັງແລ້ວນະຄັບຜົມ ຄິດເຫັນກັນແບບໃດນະຄັບ ກໍສາມາດຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາໄດ້ນະຄັບຜົມເນາະ ຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາໄດ້ນະຄັບ ຫຼືວ່າບ່າວລຳໄດ້ແບບອອກຄວາມຄິດ ຫຼືວ່າເວົ້າອັນໃດໄປທີ່ຜິດພາດນະຄັບ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນະຄັບຜົມເນາະ ພີ່ນ້ອງຊາວໄທ ເພາະວ່າສິ່ງທີ່ບ່າວລຳໄດ້ສື່ສານອອກໄປ ທີ່ໄດ້ເວົ້າອອກໄປພີ່ນ້ອງ ກໍຄືແບບແຄ່ອອກຄວາມຄິດນະຄັບ ແຕ່ທີ່ຈິງແລ້ວອະ ໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ກໍອີກສ່ວນໜຶ່ງນະຄັບຜົມເນາະ ໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ກໍອີກສ່ວນໜຶ່ງນະຄັບ. ອັນນີ້ຄືແບບແຄ່ສະແດງຄວາມຄິດນະຄັບ ວ່າແບບປິດນະຄັບ ປິດການຮັບແຮງງານຂະເໝນນະຄັບ ຖ້າແບບວ່າວັນຂ້າງໜ້າເປີດຊາຍແດນ ເປີດດ່ານຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ ແລ້ວແຮງງານຂະເໝນຊິທະລັກເຂົ້າມາຈັ່ງຊີ້ ແນ່ນອນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຂະໜາດຕອນນີ້ນະ ດ່ານຍັງບໍ່ເປີດນະຄັບ ກໍຍັງພາກັນຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າມາຂະໜາດນີ້ພີ່ນ້ອງນະ ຈັບນຳບໍ່ບາດບໍ່ໄຫວນະຄັບ. ເອົາແຮງງານຂະເໝນ ເອົາແຮງງານພະມ້າເຂົ້າມາທົດແທນ ເອົາແຮງງານລາວເຂົ້າມາທົດແທນ ດີກວ່າພີ່ນ້ອງນະຄັບຜົມ. ພີ່ນ້ອງຟັງແລ້ວຄິດເຫັນກັນແບບໃດກໍສາມາດຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາໄດ້ນະຄັບຜົມນະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນະຄັບຜົມ ບ່າວລຳກໍຈະຂໍຝາກໄວ້ພຽງແຄ່ນີ້ເດີ້ ຂໍຂອບຄຸນຄັບ.